สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งหน้ากากจาก Shopee มานะครับ เขาบอกว่าเป็นหน้ากาก จากผู้ผลิตที่เป็น ผ้าพิเศษนะครับ จากบริษัท zsafe นะครับ มันจะบอกเขาบอกว่ามันจะกันน้ำไม่ให้ ตัว ละออง ฝอยจากน้ำลายหน้ากากเลยครับ เดี๋ยวเราลองเทน้ำกันไปดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ดูนะครับ น้ำอยู่บนหน้ากากนะครับ ซึมไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ ก็กันได้บางส่วนนะครับ แต่ไม่ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังมีน้ำซึมไปใน ในตัว กระดาษด้านบนนะครับ แต่อาจจะแนวเป็นคล้ายผ้าหรือพลาสติกนะครับ แต่ไม่ซึมเข้าไปด้านในนะครับ ผมว่าก็น่าจะกันได้ บางส่วนนะครับ เดี๋ยวให้เราลองสวมหน้ากากดูนะครับ แต่แนะนำก่อนนะครับ หน้ากากลักษณะแบบนี้นี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าจะกันพวก สำหรับโควิดเนี่ยโอเค แต่ว่าสำหรับพวกถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะมีช่องอากาศเข้าได้เยอะเลยนะครับ ได้ครับ งั้นขอลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ